สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กันที่วิชาฟิสิกส์สามัญนะครับ ปี 58 นะครับ ในข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อ 7 ครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เขาบอกครับว่ามวล m ครับ เคลื่อนที่ตามแนววงกลมรัศมี r เนี่ยด้วยคาบ t คงที่เนี่ย แรงที่รั้งมวล m เข้าหาจุด O เนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ ก่อนอื่นเลยคือเรารู้ว่ามีมวล m ถูกไหม นะครับ แล้วเนี่ยมันเนี่ยก็เคลื่อนที่ตามแนววงกลม นะครับ รัศมี r เนี่ยด้วยคาบ t ถูกไหมครับ คงที่ด้วยนะครับ แรงที่รั้งขมวล m เข้าหาจุด O เนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ โอเค เขาโจทย์ข้อนี้เขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ มีวงกลมมีคาบเนี่ยมีแรงที่รั้งมวล m เข้าหาจุด O เนี่ยเขาถามเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ มันต้องเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่วงกลมถูกไหมครับ เรื่องของการเคลื่อนที่วงกลมนะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราอ่านโจทย์เสร็จเนี่ยครับเราก็ควรจะวาดรูปถูกไหมครับ เราต้องวาดรูปนะครับ ก็คือ มันมียังไงบ้างครับ มีมวล m ถูกไหม เคลื่อนที่ตามแนววงกลมรัศมี r เนี่ยด้วยค่า t คงที่เนี่ย นะครับ เราก็ใช้ประโยคแรกเนี่ย ขึ้นมาสร้างรูปมันก่อนนะครับ มวล m เคลื่อนที่ตามแนววงกลมรัศมี r ถูกไหมครับ เราก็มีมวล m ครับ แต่ว่าวาดวงกลมก่อนดีกว่าเนาะ การที่วาดวงกลมผ่านจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็มาจุดศูนย์กลางนิดนึงนะครับ แล้วเรามีอะไร มีมวล m ถูกไหม นะครับ มวล m เล็กไปไหมเนี่ย m m ใหญ่ขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับ มวล m ครับ เคลื่อนที่ไปถูกไหมเคลื่อนที่ไปตามแนว รัศมีของวงกลม r นะครับ แล้วก็มีเชือก มีอะไรด้วยเนี่ย มีด้วยคาบ t ถูกไหม แล้วก็แรงที่รั้งมวล m เข้าหาจุด O เนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ แน่นอนครับทุกการเคลื่อนที่แบบเป็นวงกลมเนี่ย มันต้องมีเหมือนกับมีอะไรมารั้งไว้ถูกไหม ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มี แรงตรงนี้มารั้งไว้เนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ ตามกฎข้อที่ 1ของนิวตันถูกไหม ถ้าแรงลัพธ์เป็น0เนี่ยวัตถุจะเป็นไงครับจะคงสภาพการเคลื่อนที่ถูกไหมครับ แล้ว การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยลักษณะของความเร็วเนี่ยนะครับจะมีทิศยังไงครับทิศขนานไปกับ ทิศเป็นไง ทิศขนานไปกับเส้นสัมผัสของวงกลมถูกไหมนะครับพอมันขนานไปเนี่ยมันก็ไปต่อเรื่อยๆสิครับถ้าเกิดไม่มีอะไรมารั้งไว้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรมารั้งมันไว้ถูกไหมรั้งไว้ทุกจุดทุกจุดทุกจุดเลยนะครับ แล้วเจ้าแรงที่รั้งไว้เนี่ยมันต้องมีขนาดเท่าไหร่ครับ เป็นอะไรครับ FC ถูกไหมหรือว่า centripetal force นะครับ นะครับหรือว่า แรงอะไรครับ แรง จะเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลางก็ได้นะครับแรงสู่ศูนย์กลาง นะครับอย่างเช่นเวลาที่เหมือนกับ รถเวลารถจะเข้าโค้งครับน้องเคยอยู่ในรถที่มันกำลังจะเข้าโค้งไหมครับ เวลาที่เหมือนกับเราเลี้ยวไปทางหนึ่งเนี้ยถูกไหมเราเลี้ยวไปทางหนึ่งสมมติว่าโค้งเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วโค้งทุกโค้งเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ รัศมีความโค้งอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรัศมีความโค้งนี้ถูกไหมถ้าเกิดว่ารถของน้องอะครับ อันนี้เป็นรถแล้วกันนะมองให้มันเป็นรถหน่อยนะครับ รถของน้องเนี่ย มันเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ถูกไหม คือล้อมันเลี้ยวอย่างนี้ถูกไหมครับ เคยสังเกตไหมครับว่าตัวของน้องเนี่ยตัวของน้องจะ ถูกเหวี่ยงออกมาด้านนี้ ตลอดเลยนะครับทุกครั้งเลยโดนเหวี่ยงออกมาถูกไหมครับ ใครที่นั่ง สมมติว่าอันนี้มันเลี้ยวขวาถูกไหมใครที่นั่งข้างคนขับเนี่ยนะครับก็จะโดนเหวี่ยงมาติด กระจกเลยถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติของแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ เขาก็จะใช้ตัวย่อว่า FC ครับเท่ากับอะไรครับ มันจะเป็น m ครับ v ครับกำลังสองครับ ส่วน r นั่นเอง r เนี่ยคือรัศมีความโค้งถูกไหมครับ ส่วนแรงเจ้าตัวนี้ก็คือแรงนี้แหละนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุที่ เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ความเร็วของมันถูกไหมครับ ก็คือถ้าเกิดยิ่งความเร็วมากเนี่ยไอ้เจ้าแรงตัวเนี้ยก็ยิ่งมีผลมากถูกไหมเคยเห็นไหมครับโค้งแบบตามถนนต่างจังหวัดเนี่ยถนนที่แบบเป็นถนนหลวงแล้ว คนค่อนข้างใช้ความเร็วเยอะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีโค้งแบบที่มัน ฉกาจฉกรรจ์หรอกถูกไหมครับหรือว่าถ้าเกิดเขามีโค้งที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาจะ เรียกว่าลาดเทลาดถนนไว้ให้ครับแบบ ถนนปกติมันควรจะเป็นแบบตรงๆนี้ถูกไหมแต่นี่คือเขาเทลาดไว้ให้ครับสำหรับรถเพื่อรถจะเข้าโค้งไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ คืออย่างนี้นะครับ การเทลาดเนี่ยมันมีผลตรงที่ว่าสมมติว่ารถเข้ามาอย่างนี้ถูกไหม แรงส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นไงครับ แรงส่วนหนึ่งแน่นอนว่ามันจะสามารถ แตกแรงเป็นอย่างนี้ได้ถูกไหม แรงไปทางนี้แล้วก็แรงลงถูกไหมครับการที่เรามีแรงลงอย่างนี้ครับมันจะทำให้ไงครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงปฏิกิริยาที่วัตถุทำกับพื้นถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้รถปลอดภัยขึ้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าสูตรของเราเนี่ยหลักๆแล้วคืออันนี้ครับ นี่ครับ โอเค เราก็มาดูกัน ทีนี้เราก็มีข้อมูลมาอย่างนี้ถูกไหมมีข้อมูลมาว่าไอ้เจ้าวงกลมเนี้ยรัศมี r ถูกไหมครับ แล้วไงครับ มวล m ถูกไหมเคลื่อนที่ตามแนววงกลมรัศมี r ด้วยค่า t คงที่แรงที่รั้งมวล m เข้าหาจุด O มีค่าเท่าใด นะครับ มันเคลื่อนที่ไปด้วยใช้เวลา t ถูกไหม ใช้เวลา t ในการเคลื่อนที่ เท่าไหร่ครับ1รอบถูกไหม มัน1รอบเนี่ย เขานับเป็นกี่เรเดียนครับ เขานับเป็น2พายเรเดียนถูกไหม2พายเรเดียนนั่นเองนะครับ แล้วจุดนี้ก็เป็นจุดอะไร เขาบอกว่ามวล m เข้าหาจุด O ถูกไหมจุด O ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ โอเคครับหลังจากเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็มาคำนวณกันถูกไหม เขาให้เราหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางถูกไหมครับหรือว่า centripetal force นะครับ เราก็รู้แล้วว่า Fc เนี่ยเท่ากับอะไรครับ mv กำลังสองส่วนด้วย r ถูกไหม แต่ว่า v เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาถูกไหมเขาให้เป็นอะไรมาครับให้เป็น t มาถูกไหม นะครับ ถามว่า t เนี่ย พอ t มันเทียบกับอะไรครับมันเทียบกับการที่เราเนี่ย t นะครับมันเทียบ ต่อรอบถูกไหมต่อรอบนะครับต่อรอบ เทียบต่อรอบเนี่ยมันหมายความว่าไงครับเทียบต่อรอบ หมายความว่าเราเนี่ยต้องใช้เป็น หน่วยเป็นตัวแปรในส่วนของที่เป็นการเคลื่อนที่วงกลมถูกไหมที่เป็นเรเดียนในหน่วยเรเดียนอะไรเงี้ยถูกไหมครับอันนี้เป็นยังเป็นหน่วยในหน่วยเมตรต่อวินาทีอยู่ถูกไหมครับ เราต้องการเป็นในหน่วยเรเดียนต่อวินาทีแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการถูกไหม และการที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับเราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้ตัว v เนี่ยกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นอัลฟาถูกไหม นะครับ อัลฟาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับอัลฟาเอ้ยไม่ใช่อัลฟาโอเมก้าโอเมก้าครับโอเมก้า โอเมก้าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ v ใช่ไหมแต่ว่าส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย r ถูกไหมครับ ก็คือจะเป็นเรเดียนต่อวินาทีเนี่ยก็ต้องเอาเป็นเมตรต่อด้วยรัศมีก่อนถูกไหมครับมันถึงจะเป็นเข้ามาในหน่วยเรเดียนได้นะครับ ทีนี้เราต้องการแปลง เจ้าสูตรนี้ถูกไหม ให้ เป็นในหน่วยโอเมก้าแทนเพื่อที่จะได้เอาไปคิดต่อรอบเป็นรอบ t ถูกไหมครับ เราจะทำยังไงครับ เราก็คูณด้วยอะไรดีคูณด้วย r ส่วน r ได้ไหม นะครับ คูณด้วยอะไรส่วนอะไรที่มันไม่ใช่ศูนย์เนี่ยนะครับยังไงก็ไม่เปลี่ยนถูกไหม เราก็จะได้ใหม่เป็นยังไงครับ m v กำลังสองส่วนด้วย r กำลังสองแล้วก็คูณด้วย r ถูกไหม นะครับ แล้วเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการพอดีเลยถูกไหมครับ ได้สิ่งที่เราต้องการพอดีเลย เนี่ยลิงก์กันนะครับ โอเมก้านี่คืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับ นะครับ อัตราเร็วเชิงมุมนะครับ หลังจากเราได้อย่างนี้เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นโอเมก้าถูกไหม พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นโอเมก้านะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก นี่ได้สูตรแล้วสูตรที่เกี่ยวกับอัตราเร็วเชิงมุมมากกว่าที่จะเป็นอัตราเร็วธรรมดาถูกไหมครับ แต่ว่า ไม่กันนั้นแล้วครับก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าโอเมก้าเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อมูลที่เขาให้มาเหมือนกัน เขาให้อะไรเรามาครับเขาให้อะไรเรามา มาดูกันดีกว่า เขาให้มวลเรามาถูกไหมมวล m นะครับมวลมาถูกไหมครับ รัศมีเขาก็ให้มานะครับแต่เขาให้คาบมาครับเขาให้คาบมานะครับ แล้วถ้าเกิดสังเกตจาก choice เนี่ยนะครับ สังเกตจาก choice ครับ ดูครับเขาจะมีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ เขาจะมีตัวแปรที่เขาให้มาเหมือนกันก็คือ m ถูกไหม m ถูกไหม แล้วก็มี t ครับ แล้วก็มี r นะครับนอกนั้นก็เป็นค่าคงที่พวก pi อะไรอย่างนี้ถูกไหมดูครับไม่มีช้อยไหนเลยนะครับที่ จะมีตัวแปรอย่างเช่นโอเมก้าเงี้ยไม่มีนะครับโอเมก้าไม่มีแน่นอน v เงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับไม่งั้นแค่จำสูตรไปก็ตอบได้แล้วดิถูกไหม ข้อสอบ7วิชาสามัญมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่า คอนเซปต์ของเจ้าโอเมก้าเนี่ยแปลว่าอะไร โอเมก้าเนี่ยเท่ากับอัตราเร็วเชิงมุมถูกไหมครับ นะครับมีหน่วยเป็น อะไรครับเรเดียนถูกไหม ส่วนด้วยวินาทีนะครับ แต่ว่าเขาต้องการให้เราตอบในเทอมของ t ครับ t เนี่ยคืออะไรครับ t เนี่ยเป็นหน่วยของเวลาถูกไหม เวลาที่ใช้ไปนะครับ ในการ เคลื่อนที่ ครบครับ1รอบครับ ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเขียนใหม่ได้ไหม ว่าโอเมก้าเนี่ยครับ ให้มันเป็น หนึ่งรอบเนี่ยเป็น คือไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าหรือเป็นความเร็วเนี่ยครับ concept มันจะเป็นในส่วนของระยะทางหรือว่ามุมที่กวาดไปได้ในหนึ่งหน่วยเวลาถูกไหมอย่างเช่นโอเมก้าเนี่ยก็จะเป็นเรเดียนต่อวินาทีถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราให้โอเมก้าเนี่ยเท่ากับ2พายแล้วครับ2พายเนี่ยคืออะไร2พายเรเดียนนะครับ2พายเนี่ย คือ2พายเรเดียนนะครับ หรือว่า อะไรครับ360องศานั่นเองนะครับ หรือว่า1รอบนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นค่าของโอเมก้าจริงเนี่ย เราก็ต้องส่วนด้วยหน่วยของเวลาถูกไหม แล้วหน่วยของเวลาเนี่ยหน่วยของเวลาที่มันจะเคลื่อนที่ได้ครบ1รอบเนี่ยหรือว่าเคลื่อนที่ได้ครบ2พายพอดีเนี่ยครับ มันคือตัวอะไรครับ จะเป็นใครไปได้อีกล่ะครับก็ต้องเป็นตัวคาบถูกไหมต้องเป็นตัวคาบนะครับ เนี่ยครับ โจทย์9วิชาสามัญเนี่ยต้องใช้การวิเคราะห์นิดนึงนะครับว่าโอเมก้าเนี่ยคือ เรเดียนต่อวินาทีถูกไหม อันเนี้ยจะเป็นหน่วยของเรเดียนนะครับและนี่เป็นหน่วยของวินาทีแล้วข้อมูล2อันเนี้ยมันสมมูลกันยังไงมันสมมูลกันตรงที่ว่ามันเทียบกับ1รอบเหมือนกันนะครับ ไอ้2พายเนี่ยเป็นระยะทางของ1รอบถูกไหมแต่ว่าตัวคาบเนี่ยหรือตัว t ใหญ่เนี่ยนะครับเป็นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ให้ครบ1รอบนะครับ มันเลยเขียนออกมาได้เป็นอย่างนี้ถูกไหม เอาทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เจ้าสูตรของเราถูกไหมสูตรของเราที่ต้องการ ตัวมาเติมเต็มอยู่ถูกไหมครับ m โอเมก้า กำลัง2 r เนี่ยนะครับ เราก็เขียนใหม่สิครับเป็น m 2พาย ส่วน t ยกกำลัง2คูณด้วย r ถูกไหมครับ เป็นอย่างนี้ครับ โอเคเราไปดูใน choice กันดีกว่าครับว่ามีไหมนะครับ ต้องมี m อยู่ข้างบนถูกไหม t อยู่ข้างล่างนะครับมีกำลังสองแล้วก็มี r คูณอยู่ข้างบนนะครับ หาดูครับแล้วก็มี2พายอยู่ข้างบนเหมือนกัน ครับ เห็นแล้วครับ มี m อยู่ข้างบนครับ ข้างบนนะครับ t อยู่ข้างล่างมีกำลังสองครับมี r อยู่ข้างบนมี2พายนะครับตอบข้อ5ครับข้อนี้ นะครับข้ออื่นเนี่ยผิดหมดครับผิดหมดตรงที่ว่าอันเนี้ย r อยู่ข้างล่างถูกไหม อันนี้ ไม่มีกำลังสองถูกไหมครับอันนี้ t อยู่ข้างบนถูกไหมผิด อันนี้ r อยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่มีกำลังสองนะครับ โอเคครับข้อนี้ก็ตอบข้อ5ครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับข้อนี้ก็เป็นเรื่องของวงกลมนะครับ ขอบคุณครับ